ขาวก็จะอยู่ค่ะเพื่อนๆ มานมานมาน โอ้ย เห็ดธรรมชาติ ปาดตัวค่ะ งามค่ะ แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง แต่ก่อนนั่นแพนบ่กินค่ะ มาอยู่นี่10 ปี หมู่เขาว่าแซ่บ กะบ่ซิมนะค่ะ บัดนี้แพนลองกินเบิงโอ้ยแซ่บก็ฮอดเห็ดมันปูค่ะปาดอยู่ทางหน้าพุ่น เนี่ยค่ะต่อหน้าเนี่ยค่ะเพื่อนๆ ปาดขวามือก็มีบัดนี้ ซ้ายมือก็มีอีก3กลุ่ม ปาดพุ่นค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ งามคักค่ะ กำลังพอดี มันบานคักแล้วค่ะเพื่อนๆ คันมาซ่ากว่านี้มันสิ ดอกนี้มัน บ่เป็นตาเอาแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกนี้ก็พอดีค่ะ ท่านเด็กแก่ ดอกนี้ก็พอดีแสบค่ะเบิ่งทั้งใต้มัน เนี่ยค่ะเห็ดบ่ทันได้แก่นะคะพอดีค่ะกลางๆ ปาดหมานแท้ค่ะ เห็ดอันนี้แซ่บแซ่บ กินแล้วติดใจ ปาดตัว อ่อนซ้อนค่ะเพื่อนๆงามงามค่ะคุณนะ เนี่ยค่ะพี่แพนว่าซ้ายมือยังมีอีกสาม จุ่ม เนี่ยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็งามอยู่ค่ะดอกยังแข็งอยู่ อันนี้เอาไว้นี่เนาะค่ะ ให้เขาเกิดปีหน้า ผลค่าทั้งหน้าบัดที่นี่ โยนค่า เลย มานมานค่ะ โอ้ยโชคดี สุดยอดค่ะเพื่อนๆโอ้ย มาเก็บเห็ดกับยายแพนมานทุกปลาเอาโหลดค่ะ มานทุกมือ ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจพารีวิวฟินแลนด์ พาเข้าป่าเก็บเห็ดค่ะเพื่อนๆช่วงนี้ค่ะ สุดยอดค่ะ สวยงามคัก ป๊าดโต สุดยอดค่ะ งามคักค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ป๊าดโต งามคักค่ะ บ่มีคำสิบรรยายค่ะ สุดยอดค่ะเพื่อนๆ สวยงามคักค่ะ สวยมากๆเลยค่ะทุกๆคน ย่างไปต่อข้างหน้าค่ะ พอแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ยังน้อยๆอยู่ค่ะ ยังน้อยๆอยู่ค่ะเพื่อนๆตรงเนี้ยค่ะ แพนกระถือตะกร้าพร้อมเนาะค่ะ เก็บจักหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ แล้วย่างไปหาหมู่ใหญ่ๆจังเก็บม่วนค่ะ หันก็เริ่มขึ้นท่านได้หลายค่ะ ทั้งหน้าพุ่นก็มีค่ะ นู่นค่ะ วางตะกร้าไว้ มือซ้ายก็ถือตะกร้า ย่างนำไล่เขาเพื่อนๆ เดี๋ยวชมวิวไปข้างหน้าเนาะค่ะ ไปหากลุ่มใหญ่ๆ สิมีบ่บุ เขามออีแดงปีนี้แพนมาบ่ถึกจังหวะมันเด้อ มันบ่ทันได้บานคือหมู่ ยังน้อยๆอยู่ค่ะ โน่นค่ะ ต้องรออีกประมาณ 10 มื้อค่ะ เห็ดอันนี้มันใหญ่ซ่า ตรงนี้สิเป็นลาดไล่ลงมาจากเขามออีแดงค่ะเพื่อนๆ มันอยากต่ำกว่าเนาะค่ะ มันพอน้ำ มันก็เลยดอกใหญ่กว่า ตะกี้นี่แพนถอดถุงมือ เอาใส่กระเป๋า เนี่ยค่ะ ดอกใหญ่ อยู่ในสวนมันต่ำกว่า โอ้ หมู่ข้างหน้าก็มีค่ะ แต่ว่าทันได้หลายค่ะ ทันได้ออกหลายค่ะป่านี่ โน่นค่ะ ข้างหน้าก็มี เดี๋ยวแพนจะกองไว้ก่อนนะคะ ทุกๆคน ไปดูข้างหน้าอีกค่ะ เบิ่งพระอาทิตย์ตอนสิทุ่มหนึ่งค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากๆเลยทุกๆคน อันนี้ก็แม่นเห็ดหนังไก่ค่ะพี่น้อง ผู้บางคนก็เอิ้นหนังแพะหนังแกะนะคะ แล้วแต่ผู้ใดสิเอิ้น แล้วแต่ผู้ใดสิตั้งฉายาให้ เป็นภาษาตลาดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวภาษาราชการเดี๋ยวแพนสิ บอกไว้ในคลิปนะคะ โน่นค่ะ อู้ย เป็นแถบ เป็นแถบอยู่ ป๊าดโต เก็บไปฝากเพื่อนๆค่ะ ผู้ใดมักก็เอาให้ข้าเจ้า ของธรรมชาติเนาะค่ะ เอาไปไว้กินยามหนาวค่ะเพื่อนๆ เลือกเอาแต่ดอกงามๆค่ะ อ่อนซ้อนค่ะ พุ่นค่ะเพื่อนๆ โอ้ยสวยมากๆเลย เลือกแต่เอาแต่งามๆ ป๊าดโต ข่าวไปเบิดค่ะเพื่อนๆที่แพนกองไว้นะคะ โน่นค่ะทุกๆคน หนังไก่ลายโพดค่ะเพื่อนๆ อันมันไก่ที่เต็มแล้วค่ะ โน่นค่ะ หนังไก่ เต็มตะกร้านั่นก็เป็น10 กิโลแล้วค่ะ มันก็พอไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ แพนเก็บไปฝากหมู่ค่ะ ผู้ใดมักกะ ส่งให้เข้าเจ้าฟรีๆค่ะ ข้าเจ้าเป็นคนเสียค่าไปรษณีย์นะคะ มันเห็นผ่านตาแพนน้ำปลา ของแซ่บๆหมูมักกิน แพนก็เก็บให้เขาค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆแซ่บๆค่ะ เนาะ เอาไปฝากหมูค่ะเพื่อนๆ ไปต่อค่ะ ไปหาเห็ดไปฝากหมู่นำค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นไรลงมา เนี่ยค่ะซุปไปรอก็ได้ซ้ำนี่ค่ะ ปลานี่มันบ่ทันได้ออกหลายค่ะเพื่อนๆซุปไปรอ มันโนนค่ะ ยังหน่อยอยู่ค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ มันหันก็แตก มันทันได้ผลจากหญ้ามอด แต่ว่าช่วงนี้เห็ดหนังไก่ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ซุปไปรอคือกัน เดี๋ยวแพนสิพาเก็บเห็ดหนังไก่ ซุปไปรอป้านี่ อีก10 มื้อยังมาอีก มันโนน มันก็เลยออกซ่า ป๊าดงามคักค่ะเพื่อนๆ หนังไก่นี่มาถึกจังหวะมันค่ะ ปลานี่มือนี่ โอ้ยแน่น ฮึบ ฮึบ ออกแห้งงัดขึ้นมาค่ะ มันแน่นค่ะ ป๊าด สุดยอดค่ะ ทางหน้าคุณกระแมนเด้อค่ะสองดอกนะคะ มาเอากอใหญ่ก่อนค่ะเพื่อนๆ ป๊าดตัวกอใหญ่ๆอยู่ใต้พี่ครับ งัดขึ้นมา ป๊าดตัว พุ่นค่ะพี่น้อง งามคัก โอ้ยสุดยอดค่ะ เห็ดหนังไก่ มันสดค่ะ มันอ่อนพอดีค่ะ พอดีกินแซ่บ หมูว่าแซ่บเจ้าของอะบ่กินค่ะ เบิ่งหน้าตามันบัดกินแล้วอู้ยมันกรอบมันกึน ปานว่าผ้าขี้ริ้วปานลิ้นงัว วันนี้กินแล้วติดใจค่ะ มักก็ฮอด กินเห็ดมันปูเอาโลดบัดที่นี่ นี่ค่ะ โอ้ยซุปไปหลอกก็อยู่ต่อหน้านี่ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ โอ้ยคักคักหมานหมานค่ะ แผ่นกล่องไว้ก่อนนะคะ แผ่นทายต่อเนื่อง เก็บภาพสวยๆ จากธรรมชาติ ย่างเก็บเห็ดป่า พี่น้อง แพ่นยางมาว่าสิเมื่อแล้วสันดอก มันทุ่มหนึ่งแล้ว แพ่นมาเห็นเห็ดผึ้ง พันธุ์สีขาวๆ แพ่นปิดหลุมไว้เนี่ยค่ะ พันธุ์สีขาวๆ โอ้โอ้เป็นหิน ดอกทั้งหน้านั่น เละมาตาตีค่ะ อันนี้มันยัง อุณหภูมิ 14-15 องศา มันยังออกได้อยู่ แพนเอาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แพนบ่ได้เก็บไปค่ะ ภาพธรรมชาติสวยๆงามๆ โน่นค่ะ อันนี้ แก่แล้ว โอ้ย ก่อใหญ่ งัดเบิ่งค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ปาดงัดมือเดียวขึ้นบ่เนาะ อึบ งามอยู่ค่ะ งาม งามอยู่ค่ะ ตัดอันนี้อันดำๆ ทำความสะอาด งามค่ะ แซ่บค่ะ อันนี้บ่เอาค่ะ ปาดข้างบนนี่ค่ะ อันนี้แก่แล้วค่ะ แก่แล้วค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ มันเป็นหนอนเป็นโว เนี่ยค่ะ แก่แล้วค่ะ เอาวางไว้ ปีหน้าก็เกิดมองเก้าค่ะ พอเฮ็ดอันนี้ออกป่าใด ป่าที่สองที่สามที่สี่ก็ ไปเก็บเอาค่ะ เพราะว่ามันออกพร้อมกัน รุ่นราวเดียวกัน อันนี้ก็พอดีค่ะ โอ้ย งามคักค่ะ ย่างเก็บเห็ดธรรมชาติเพลินค่ะเพื่อนๆ บ่ค่อยสำบายก็มาฮอดป่า ได้ย่างชมธรรมชาติ โอ้ย ลืมฮอดว่าเจ้าของเป็นไข้ค่ะ อาการก็ดีขึ้นค่ะ ไข้แตกอยู่2 มื้อ หลังจากไปเก็บเห็ดซุปไปรอตากฝนค่ะ ป๊าด คืองามแท้ค่ะเพื่อนๆ สุดยอดค่ะ สุดยอดค่ะทุกๆคน โอ้ย หลายคักค่ะ ตะกร้าก็เต็มแล้ว อันนี้บ่เอาดอกนะคะเพื่อน อันนี้บ่เอาค่ะ ต่อหน้าก็มีค่ะ นู่นค่ะ โอ้ยก่อใหญ่งัดขึ้นบ่น้อ แป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ย สุดยอดค่ะทุกๆคน สุดยอดค่ะกอใหญ่มากๆเลย เห็ดพอดี กำลังแสบค่ะ กำลังอันนี้ กำลังพอดีค่ะเห็ดซ้ำนี่รุ่นนี่ สวยมากๆเลยทุกๆคน เบิดคำสิบรรยายค่ะ งามคักค่ะ เนี่ยค่ะทุกๆคน เห็ดหนังไก่ที่แพนจะเอาไปฝากเพื่อนนะคะ สุดยอดเลยค่ะเพื่อนคงแฮปปี้คงดีใจ โอ้ยสุดยอดค่ะ เก็บเห็ดหนังไก่จนล้นตะกร้าค่ะทุกๆคน จนไม่มีที่ใส่ค่ะ เห็ดตะกร้านี่แพนเอาฝากเพื่อนนะคะ เก็บให้เพื่อนฟรีๆค่ะ ใครชอบกินเห็ด ติดต่อแพนได้นะคะ แฟนเพจ ชื่อ Finland Review สามารถเข้าไปติดตามได้นะคะสำหรับคลิปเก็บเห็ดหนังไก่หลายๆนี่แพนก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้กับแพนโดยตลอดนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายแพนเสียออกจากป่าบ่ไหวค่ะ ผู้ใดมากกินเห็ดหนังไก่ก็ติดต่อแพนได้เด้อค่ะ แพนเก็บแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆฟรีๆ เพื่อนกระจายแค่ค่าไปรษณีย์ค่ะ คนมัก อันยางเลาะป่าเก็บเห็ดส้มธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ สำหรับวันนี้แพนก็ขอขอบคุณหลายๆนะคะ เพื่อนๆ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย